สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอที ฟรีสไตล์ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลงทะเบียนแอป Mi Fitness ด้วยอีเมลเพื่อเชื่อมต่อกับนาฬิกา Xiaomi Watch กันครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมคือสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นาฬิกา Xiaomi Watch และสุดท้ายก็คือที่อยู่อีเมลที่ใช้งานได้ เมื่อพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับให้คุณเปิดบลูทูธบนมือถือของคุณเอาไว้ ยังไม่ต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใดๆ และให้คุณดาวน์โหลดแอป Mi Fitness โดยไปที่ Google Play Store หรือ App Store บนสมาร์ทโฟนของคุณ พิมพ์ค้นหา Mi Fitness หรือ Xiaomi Wear ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งแอป เสร็จแล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่สองให้เปิดแอปขึ้นมา กดเลือกเริ่ม กดติ๊กเลือกข้อกำหนดเงื่อนไขทั้งสองข้อที่ช่องวงกลม แล้วกดยอมรับ กดเลือกภูมิภาคหรือประเทศให้ตรงกับที่ที่คุณอยู่ในปัจจุบัน แล้วกดถัดไป กดเลือกลงชื่อเข้าใช้ กดยอมรับข้อตกลงการใช้งานนี้ กดเลือกสร้างบัญชี กดเลือกภูมิภาคหรือประเทศให้ตรงกับประเทศที่คุณอยู่ในปัจจุบัน เสร็จแล้วป้อนที่อยู่อีเมลที่ใช้งานได้ สร้างรหัสผ่านของคุณป้อนรหัสทั้งสองช่องให้ตรงกัน กดที่รูปดวงตาเพื่อดูรหัส เมื่อรหัสทั้งสองช่องตรงกันแล้วให้จดเก็บไว้ เสร็จแล้วกดยอมรับข้อตกลงการใช้งาน แล้วกดถัดไป กดที่ช่องสี่เหลี่ยมยืนยันว่าคุณไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดเลือกรูปภาพตามชื่อที่แสดงอยู่ด้านบนซ้าย เสร็จแล้วกดยืนยัน ในขั้นตอนนี้ให้คุณกดปุ่มโฮมออกมาที่หน้าจอหลัก แล้วเปิดแอปเมลของคุณขึ้นมา กดที่รูปโปรไฟล์ด้านขวาบน กดเลือกที่ชื่อบัญชีอีเมลที่คุณลงทะเบียนไว้ในแอป กดเปิดอีเมลที่ทาง Xiaomi ส่งมา แล้วนำรหัสที่เป็นตัวเลขทั้งหกหลักกลับไปกรอกลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วกดส่ง เลือกปีเกิด เดือนและวันเกิดของคุณ เสร็จแล้วกดถัดไป เลือกเพศของคุณเสร็จแล้วกดถัดไป เลือกส่วนสูง เสร็จแล้วกดถัดไป เลือกน้ำหนักของคุณเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น เลือกเปิดซิงค์ข้อมูลการออกกำลังกายบนอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณกดตกลง มาถึงขั้นตอนที่สามคือการเชื่อมต่อนาฬิกา Xiaomi Watch กับแอป Mi Fitness บนมือถือของคุณ ให้กดที่เครื่องหมายบวกมุมขวาบน แล้วเลือกเพิ่มอุปกรณ์ กดยอมรับให้แอปนี้โอนข้อมูลจากอุปกรณ์ของคุณผ่านบลูทูธ กดยอมรับอนุญาตให้แอปค้นหาและเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บลูทูธที่อยู่ใกล้เคียงได้ กดเลือกอนุญาต แล้วนำอุปกรณ์สมาร์ทวอทช์เข้าใกล้กับมือถือ รอให้แอปค้นหาเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งสองเข้าด้วยกัน ถ้าการค้นหาไม่เจออุปกรณ์ ให้เช็คดูบลูทูธบนมือถือของคุณ ถ้าบลูทูธปิดอยู่ให้เปิดบลูทูธขึ้นมาใหม่ แล้วเปิดสมาร์ทวอทช์ ปัดเลื่อนหาไอคอนการตั้งค่ารูปหกเหลี่ยม เมื่อเจอแล้วให้กดเข้าไป เลื่อนลงมากดเลือกเมนูระบบ กดเลือกคำสั่งรีเซ็ต กดเลือกที่เครื่องหมายถูกยืนยันการล้างข้อมูล แล้วรอให้ระบบเปิดขึ้นมาใหม่ ปัดเลื่อนเลือกภาษาที่ต้องการ เมื่อเลือกได้แล้วให้กดเครื่องหมายถูก กดที่ลูกศรจะเห็นชื่อรุ่นสมาร์ทวอทช์ของคุณ กดที่คำสั่งบนมือถือเลือกค้นหาอีกครั้ง เมื่อชื่อรุ่นนาฬิกาของคุณปรากฏขึ้นให้แตะเพื่อเชื่อมต่อ กดยืนยันการเชื่อมต่อบนนาฬิกาของคุณ แล้วกดที่คำสั่งบนมือถือเลือกดำเนินการต่อ กดที่เมนูเริ่มบนหน้าจอสมาร์ทวอทช์ กดเสร็จสิ้นและดำเนินการต่อบนหน้าจอมือถือ ระบบจะแสดงคำแนะนำการเปิดฟังก์ชันต่างๆบนสมาร์ทวอทช์ กดที่ปุ่มด้านข้างหนึ่งครั้งจะเห็นเวลาปัจจุบัน กดซ้ำอีกครั้งจะเห็นฟังก์ชันรวมกันในหน้านี้ กดปุ่มค้างไว้สามวินาทีจะเห็นการตั้งค่าระบบ กดถัดไปจะเป็นคำแนะนำวิธีปัดไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อดูวิดเจ็ตต่างๆ กดถัดไปอีกครั้งจะเป็นคำแนะนำการใช้ปุ่มลัด ถ้าปัดลงจะเห็นการแจ้งเตือน ถ้าปัดขึ้นจะเห็นศูนย์ควบคุม ดูคำแนะนำจนครบแล้วกดเลือกเสร็จสิ้น ที่หน้าเปิดการแจ้งเตือน กดเลือกการตั้งค่า กดเลือกตั้งค่าอีกครั้ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้แอป Mi Fitness เพื่อติดตามกิจกรรมสุขภาพและอื่นๆอีกมากมายบนนาฬิกา Xiaomi Watch ของคุณได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ไอทีฟรีสไตล์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ